สวัสดีครับเกษตรง่ายๆสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ สังเกตผักสลัดที่ปลูกในแปลงนี้ไหมครับ มันจะสูงชะลูดเหมือนคนขาดสารอาหารเลยครับ แต่เมื่อเทียบกับที่ปลูกในกะละมัง ความสมบูรณ์แตกต่างกันเลยนะครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ เดิมผักแปลงนี้นะครับ ผมก็ปลูก กรีนคอสนะครับ ก็งามดีปกตินะครับ เห็นไหมครับ ใบอวบสมบูรณ์มากนะครับ มีความกรอบอร่อยนะครับ แต่เมื่อเก็บกรีนคอสกินบางส่วน ผมก็เริ่มลงสลัดที่เป็นกรีนโอ๊กนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ปรุงดินใหม่ ผลที่ตอบรับก็คือว่าผักเราได้ มีความไม่สมบูรณ์ครับ สูงชะลูด เหมือนคนขาดสารอาหารนะครับ ซึ่งปุ๋ยต่างๆผมก็ให้ปกตินะครับ ปุ๋ยน้ำก็ให้ปกติ เหมือนกับที่ปลูกที่ผ่านๆมา แต่ผลตอบรับที่ได้มาก็คือว่าผักมันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเกิดความสงสัย เอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยลองขุดดินดูนะครับ ลองขุดดินดู บังเอิญผมใช้ฟางกบไว้นะครับ ปรากฏว่าดินเรานะครับ ค่อนข้างเหนียวเลยเห็นไหมครับ ค่อนข้างเหนียวเลย การระบายน้ำไม่ดีแน่นอนครับ สารอาหารที่ดูดซึมก็รากเขาก็ไม่สามารถดูดซึมได้ดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ การเดินของรากก็ทำได้ไม่ดี ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ แบบนี้ผักทั้งแปลงเนี่ยเน่าแน่นอนครับ แต่เมื่อเทียบกับที่ผมปลูกในกะละมังตัวนี้นะครับ ในกะละมังเนี่ยผมใช้ดินใหม่ครับ ดินใหม่เป็นดินหมักไม้ก้ามปูนะครับ ผสมกับมูลวัวนมนะครับ มันจะมีความโปร่งมากกว่านะครับ เวลาเราปลูกอะไรเข้าไป ปลูกผักต่างๆเนี่ย รากเขาจะเดินได้ดี เมื่อเราให้สารอาหารลงไป มันก็สามารถแทรกซึมเข้าไปที่รากได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ แค่ปลูกในกระถางเล็กๆแค่นี้ ผักก็ยังงามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดินนะครับ ใช่ว่าไม่สำคัญ สำคัญมากเลยนะครับ ความแน่นของดินเนี่ย ถ้าเป็นดินเก่านะครับ โดยที่เราไม่ปรุงใหม่เนี่ย ดินมันจะมีความแน่น ความอุดมสมบูรณ์ก็จะหายไปนะครับ ถึงแม้เราจะใส่สารอาหารต่างๆ ใส่ปุ๋ยน้ำ ใส่ฮอร์โมนต่างๆลงไปเนี่ย รากพืชเขาก็ไม่สามารถดูดซึมได้นะครับ ไม่เหมือนดินที่โปร่งนะครับ มีอากาศแทรกซึมเข้าไป มีออกซิเจนแทรกซึมเข้าไป ทำให้ดินโปร่ง จุลินทรีย์ต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนก็คือผักเราก็จะงามตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขุดให้ดูเห็นไหมครับ ค่อนข้างมีความร่วนเลยนะครับ เนี่ย แต่ในคัดรอบต่อไปนะครับ ถ้าเราจะปลูกเนี่ยเราก็ต้องปรุงดินใหม่นะครับ ดินชุดนี้อาจจะเริ่มแน่นนะครับ แต่ครั้งสองครั้งไม่เป็นไรครับ ยังพอได้อยู่ นะครับ ยังงามอยู่ นะครับ เหมือนในแปลงผักที่ผมปลูกแปลงใหญ่นะครับ รอบสองรอบมันก็คืองามมากนะครับ พอรอบที่3เราไม่ได้ปรุงใหม่นะครับ เพราะด้วยเวลาไม่มีและความขี้เกียจด้วยนะครับ คิดว่ายังไงก็ได้ผักหน้าหนาวมันต้องงามอยู่แล้ว ผลตอบรับก็คือไม่งามครับ ไม่เหมือนดินที่เราปรุงใหม่นะครับ แบบนี้ มันจะให้ใบที่โตสวยงามมากกว่านะครับ อย่างดินเหนียวพวกนี้นะครับ ดินเก่าเห็นไหมครับ ไม่ได้ปรุงใหม่เนี่ยนะครับ ทำอะไรก็ไม่งามนะครับ เรื่องดินเนี่ยนะครับ เรื่องการปรุงดินเนี่ยสำคัญมากนะครับ ต้องให้ความสำคัญมากในการปลูกผักนะครับ บางคนหมักเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะครับ ถึงจะได้ดินที่ดีมาใช้งาน แต่ของผมไม่ได้หมักนะครับ ผมจะแนะนำสูตรใหม่ง่ายๆนะครับ ใช้ดินแบบไม่ต้องหมักนะครับ ปรุงเสร็จก็ใช้งานได้เลยนะครับ สูตรดินปลูกผักสลัดง่ายๆที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ อย่างแรกก็คือผมใช้ดินหมักใบก้ามปู2ส่วนครับ อย่างที่2ก็คือใช้มูลวัวนม1ส่วน หรือมูลวัวปกติก็ได้นะครับ1ส่วน ผสมให้เข้ากันแล้วก็ลงแปลงแล้วก็ปลูกผักได้เลยนะครับ ในรอบถัดมาแล้วก็ลดด้วยน้ำมูลวัวแช่น้ำนะครับ สักคืน2คืนเนี่ยผสม1แก้วน้ำต่อ1บัวลดเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งลดครั้งหนึ่งเนี่ย ผักแล้วก็จะงามครับ แบบนี้สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาปรุงนะครับ แต่ดินหมักใบก้ามปูนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ ให้เลือกเจ้าที่มีการย่อยสลายนิดนึงนะครับ แต่บางเจ้าก็จะมักง่ายนิดนึง อันนี้ผมขอตำหนิเลยนะครับ เขาใช้ใบก้ามปูมาแล้วก็ใช้หน้าดินมาแล้วคลุกๆผสม แล้วก็บรรจุถุงขาย แบบนี้ไม่เหมาะนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกก็คือเลือกที่เขาหมักไปแล้ว อย่างน้อยก็คือเดือน2เดือนก็คือสังเกตง่ายๆมันจะมีความยุ่ยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ ในการปรุงดินปลูกผักเนี่ยนะครับ ผักสลัด ไม่ยากอย่างที่คิดครับ ถ้ารู้จักดินนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ